สวัสดีครับทุกคน ผู้ติดตามเพจบอยสิริชัยนะครับอยู่ที่ วันนี้นะครับเราปักหลักอยู่ที่วัดสะพานศรี อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับสอดแจ้งหมอลำใจเกินร้อย พึ่งเขามาหอดหลังเวทีครับ ไปซื้อของมา สั่งท็อป ท็อป ท็อป สั่งท็อป มาลัดคิวให้ก่อนนี่แหม เอาสว่านมาพร้อม ลัดคิว โอ้ อยู่สกลนครนะครับผม สกลนครระเบือ มื้อนี้ไปกินส้มตำปลาเผามาร้าน ประจำที่แบบเคยกิน ครับผม
อันผมล้างสองน้ำแล้วแต่ว่าอะไรเทือมันจิกินแกบจักหน่อยผมก็ปล่อยล้างไปเรื่อย
โอ้เนี่ย อันนี้พ่อไฟเห็นของรถเฮาเป็นบ่
ครับผมดีมากนี่
อ๋อ
ลงอันมือใดมือจังได้ต่อ
ครับมือใดบ่มือบ่ต้องตอมสิหาย
ครับครับ
มาลัดคิวให้แน่ท็อป พอดีซื้อไอ้แนวหอย ผ่ามาครับ กับน้ำยา ปรับกลิ่นห้อง สวัสดีครับผมอุ้ยผมคือหัวหยุ่งหัวหยองแท้ มาตัวกันนะ วันนี้ได้เริ่มนอนได้เป็นวันที่ได้นอนเต็มที่นะครับตั้ง โอ้โบมาขึ้นมาเนาะไล่สดอยู่ เอามาเอานี่ อันไม่เห็นไอ้เนี่ยนะ อันนี้มันจะเป็นไหนนี่ไหมตัวนี้ มันน่าสิอยู่อยู่หรอกเนาะบ่รู้ว่าเจาะลงไปมันสิโดนโค้งเหล็กบ่ มันไอ้ซื้อมา3 อันเฉลี่ย1 1 2 3นี่ก็ได้ เอาขึ้นสูงแน่ก็ได้แบบ ตัวนี้อยู่กลางนี่3 อันอันนี้ อันนี้อยู่นี่ได้ไหม
ครับ
นี่อยู่นี่ อยู่นี่บ่ได้ โอเค แล้วก็อันนี้ใส่ในห้องน้ำ ท็อป ใส่ในห้องน้ำ ผู้บ่าวท็อปถอดเสื้อขึ้นมาทั้งรถหมู่เจ้าแม่ป้า อันนี้มุมนี้ก็ได้นาย
เหยียบแตกเลย
ครับ
ดิกแตก
มุมนี้ก็ได้นะครับโอเค
ย่อยแบบนี้น้ำที่แอนมันกำลังเป็นยังไง
เออ โมเมนต์หูตัน ใครขับรถแต่งตัวพ่อหน่องครับผมคนขับรถประจำ พ่อหน่องนี้ก็คือคนเก่าคนแก่ทั้งเก่าทั้งแก่ <laughs> ท่านเป็นคนเก่าแล้วก็เป็นคนแก่นะครับ อยู่มาตั้งแต่สมัยระเบียบวาทศิลป์ อยู่มาตั้งแต่สมัยระเบียบวาทศิลป์ล่ะครับ พ่อหน่องคนที่ขับรถ เนี่ยก็รถแต่งตัวแต่ก่อนก็เป็นรถพระนะครับแต่ก่อนคือผมจะแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นรถพระ และทีนี้อีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นรถ แต่งตัว นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เลยปรับเป็นรถแต่งตัวหมดเลยเพราะว่าทำห้องน้ำทำอะไรแบบคือไม่ต้องไปนอนรีสอร์ทเลยครับ จะได้ save งบประหยัดงบด้วยแล้วก็จะได้อยู่กับหลังเวทีตลอด เมื่อนี้ไปซื้อเครื่องเสียงมาครับไปที่โฮมโปรสกลนคร ไปแบบในสภาพที่ ไม่อาบน้ำนะครับ เพิ่นถ่ายรูปลงเพจโฮมโปรสกลนครแบบนี้ มาทดลองอันนี้เบิ่งกันนะ ดังบ่ดังบ่พอดีผมไปซื้อเครื่องเสียงมาครับ ไปสำหรับยามไปล้ำถวายจังบ่ได้ยากฮัลโหล เอาทดสอบเบิ่งกันหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล
ดังแห้ง
ลองเพลงได้บ่
ปรับแล้วเรียบร้อย
ฮัลโหลฮัลโหล volume อันใดนี่
เอมาเบิ้งให้เราเนี่ย
ฮัลโหล โอ้ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
น้ำปลาน้ำปลา
มาลองเพลงมึงน่ะ นักร้องมาออดิชั่นมึงน่ะ ลองเพลงก็ได้นี่แม่นบ่ อ้าวมาสวดมนต์ เอาเขาได้เครื่องเสียงมาใหม่เนาะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เอมาเบิ่งตัวนี้มันดูดกันตี
มันดูดกันเองแบบมันดูดกันเด็ มันดูด
มันดูดกัน
มันต้องติดเครื่องเสียงไงคนเครื่องเสียงอย่างนี้สิเปิดได้ แล้วสั่นติดเครื่องเสียงไงมูเจ้าไว้ให้ก่อน ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7ฮัลโหล1 2 3 4 5 โอ้มีเอ็กโคพร้อม
ในเอ็กโค ดีดี
เอ มานี